รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย Emma by แอ กซ่า จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิต V Skin Care Expert Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก การถ่ายทำรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ได้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ เช้าเช้าวันเสาร์แบบนี้ เตรียมตัวให้พร้อม ปล่อยใจให้ว่าง และเพลิดเพลินไปกับ สอง หนุ่มคู่หู ไมเคิลเกียรติศักดิ์และเพชรตะวัน ที่วันนี้เขาทั้งคู่จะพาเราไปสรรหาของอร่อยกินกันที่ย่านอารี ย่านที่เต็มไปด้วยร้านอาหารแสนอร่อยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับผมและวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนเช่นเคยครับผมไมเคิลเกียรติศักดิ์ครับ
และผมเพชรตะวันนะครับผมวันนี้ครับผมถือว่าด้านหลังเราเนี่ยโอ้โหมีสวยงามเลยทีเดียวไม่ใช่อะไรครับผมพี่คุ้นๆไหมแถวนี้
ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมาครับแต่ผมเชื่อว่าสาวๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับน่าจะคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ดีเพราะว่าตรงนี้คืออารีนั่นเอง
แน่นอนครับ อ่า
เคยมาแถวนี้จะรู้ดีว่าอารีเนี่ยจัดจ้านในเรื่องของคาเฟ่มาก
จริง
เรียกว่าเป็นสถานที่ที่แทบจะรวมคาเฟ่แบบเทพๆสวยๆเนี่ยเอาไว้แล้วนะครับในกรุงเทพแต่ว่าวันนี้ครับเราจะ
อ่า เดี๋ยวก่อน
beyond กว่านั้น
คุณจะพาผมมาคาเฟ่หรือเปล่าเนี่ยคุณเพชรเอ้ยไม่ใช่นะผมผมไม่ใช่สายนั้นนะ
อ้าว อ่า แต่คุณชอบกินใช่ไหม
ผมสายกินครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากคาเฟ่นะครับที่อยู่ในย่านอารีแล้วเรายังมีร้านอาหารอร่อยๆนะครับผมที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบเจอกันที่นี่ด้วยนะครับผมกับสี่วัฒนธรรมสี่ร้านอาหารนะครับผมในย่านอารีนั่นเอง
เดี๋ยวก่อน สี่วัฒนธรรม สี่ประเทศ
สี่ประเทศ
คือคุณจะพาผมมากินอาหาร ต่างประเทศ
จ้า
เฮ้ย
ต่างประเทศหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าถ้าเข้าไปแล้วคุณจะเปรียบเสมือนกับว่าคุณอยู่ในประเทศนั้นเลย
อ่า คุณคุณคุณเอางี้ดีกว่าคุณชอบกินอาหารประเทศอะไรคุณเนี่ย
เออ ผมเหรอผมชอบแนวแบบเอเชียหน่อย
อ่าเอเชีย
ผมชอบแนวเอเชียหน่อยของคุณอ่ะ
ผมไทย <laughs> ผมไทยเลยครับง่ายๆแต่แต่วันนี้ผมได้เปิดได้เปิดโลกใหม่ใช่ไหมคุณจะพาผมเปิดโลกใหม่
วันนี้ วันนี้เออ ครับผม ถูกต้องแล้วนะครับผมจะมีร้านอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็วัฒนธรรมจากประเทศไหนเดี๋ยวรอติดตามครับด้านบนเลยครับตามมาฮะ
ไปครับ
และจุดหมายแรกที่หนุ่มๆของเราจะพาไปในวันนี้ เป็นร้านที่มีสีสันสะดุดตา กับการตกแต่งร้านที่เหมือนกับพาเราไปยืนอยู่ในใจกลางฮ่องกง ทั้งกิมมิคที่จงใจตกแต่ง ให้เหมือนเรานั่งอยู่ที่รถไฟใต้ดิน และโปสเตอร์หนังฮ่องกงในดวงใจ กับร้านที่มีชื่อว่า ร้านจิมซาจุยไฟพล็อกครับ
จิมซาจุย
อินเดีย
เอ่อ <laughs> ตัวอักษร ตัวอักษรจีน พี่ชายดูจากด้านหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าพี่กินแล้วเนี่ยหยุดไม่อยู่แน่นอน
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
อ่า ครับผมตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรามากันร้านแรกนะครับที่ร้านที่ชื่อว่าจิมซาจุยไฟพอกนั่นเองนะครับจิมซาจุยเนี่ยมันเป็นชื่อสถานี
อ่า
นะผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นใต้ดินนะเป็น metro ของที่ฮ่องกงเขานะครับผมซึ่งคุณแป้งเจ้าของร้านเนี่ยนะเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าเขาได้แรงบันดาลใจนะครับผมจริงๆจะเอาอีกสถานีหนึ่งแต่ว่าเอาจิมซาจุยดีกว่าเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยรู้จักเยอะกว่า
ครับ อ่าครับ ครับ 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 คือเอาง่ายๆเลยนะเปิดร้านมานี่เขาเรียกว่ามาในธีมของรถไฟใต้ดินจริงๆนะฮะการตกแต่งเนี่ยผมชอบมากเพราะว่ามีการเขาเรียกสีรุ้งอ่ะ
อืม ครับผม อืม
อ่าดูดูน่ารักดูจริงๆสามารถจะถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีการใช้วอลเปเปอร์ใช้อะไรต่างๆที่เป็นสไตล์ฮ่องกงนะฮะมีหนังเก่าฮ่องกงนะฮะ
ครับผม อืม
มีวิวนี่ครับวิว
ใช่
วิวเป็นของฮ่องกงนะครับผม
คือถ้าถ้าถ้าเรามองออกไปเนี่ยไอ้ตึกตึกตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็แป้นบาสเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นมุมที่คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทั่วโลกนะถ้าไปที่ฮ่องกงต้องมาถ่าย
ครับ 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 จริงดูคลาสคลาสสิกอ่ะ
เออแล้ว คลาสสิกมากแล้วถ้าเกิดเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเรามองเห็นโอ้ใช่เลยคือถ้าไม่มีตรงเนี้ยไม่ใช่ฮ่องกง
อ่า จริง อ่าใช่ครับ
ถ้าไม่มีนะไม่ใช่เลย
ที่ดีมากกว่านั้นนะฮะคือกลิ่นของอาหารที่มันที่มันโชยเข้าจมูกของผมแล้วผมต้องบอกก่อนว่า
อืม <laughs> ครับผม
ผมหิวมากคุณเพชรผมหิวมากวันเนี้ย
อ่า ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อนี่เลย
อ่า
นี่เลย
เมื่อไหร่ล่ะ
นี่เลยเอาเลยป่ะ
เมื่อไหร่ล่ะ เอาเลย
อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะเอา
อ่า
เรามาแนะนำก่อนว่ามีอะไรน่าทานบ้าง เริ่มต้นที่ทางนู้นก่อนเลยอันนี้คืออันนี้ที่เห็นเนี่ยอันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะจริงๆพูนมาก
ครับ อ้าวคุณอย่า
จริงๆพูนมาก
คุณอย่าพูดไป คุณอย่าพูดไป
จริงๆพูนมากเพราะว่าอันนี้เขาชื่อว่าเฟรนช์ฟรายเต้าหู้เฟรนช์ฟรายเต้าหู้ทอดนั่นเอง
อ่า อ่า แต่ชื่อฉายาของเขาคือ
เบรกแตก
เบรกแตกนะฮะเพราะว่าผมเผลอไปทานเผลอไปกินหนึ่งชิ้นไปคุณเพชรคุณก็เผลอไป
ผมคือเผลอไปกินอย่าได้เผลอกินชิ้นเดียวนะเพราะว่าคุณจะหยุดไม่อยู่อันนี้คือแบบโอ้โหนี่
นะครับ ใช่ ตอนแรกคุณพูดเลยนะ
ตอนแรกคุณพูดเลยแต่ว่าทีมงานต้องเบรกเพชรกับเคลื่อนว่าเฮ้ย
กินไป พอก่อน
พอก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่มีถ่ายเดี๋ยวไม่มีถ่าย
เดี๋ยวไม่มีถ่าย อ่าแต่ว่าอร่อยมากนะฮะนี่คือเฟรนช์ฟรายเต้าหู้อ่า
ครับผม ถูกต้องอันนี้กินเพลินมากนะครับผมแนะนำชอบมากจริงๆอ่ะต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าเต้าหู้สดซอสเกาลูนั่นเองครับผมเกาลูนี้
ครับ
ฟังแล้วก็คือฮ่องกงฮ่องกงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอออยากทานมากอันนี้ครับผม
ครับผม
อ่ะต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแพร
อันนี้เกี๊ยวซ่าแน่นอน
เกี๊ยวซ่าแต่มาเป็นแพร
อ่า เป็นแพรเกี๊ยวซ่า
เป็นแพรเกี๊ยวซ่าอันนี้ครับผมนี่แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเผือกกวนทอดแต้จิ๋ว
ครับ ครับ
อ่า
อ่านี่ผมสายเลือดแต้จิ๋วนะ
อ้าว
มีพ่อผมคนแต้จิ๋วนะครับ
คุณแซ่อะไร
ผมแซ่จึงครับผม
<laughs> เอาจริงปะเนี่ย
อันนี้จริงจังครับ
ไมเคิลแซ่จึงเนี่ยเหรอ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นนะฮะมันก็ตอนก็เป็นนามสกุลของอากงนะฮะ
<laughs> อ๋อครับผมอ่าโอเคต่อมาครับนี่คือกุยช่ายนะกุยช่ายอันนี้ก็
ครับผม กุ้ยช่าย อันนี้ของโปรดผม
อ่า
อ่า
อันนี้มันมันเรียกร้องมากเลยอะ
อันนี้มาไว้ตรงนี้เลยครับไว้ตรงผมครับอ่าเราเล่นครับเราเล่น
<laughs> อืมไม่ก่อนอยากกินอยากกิน
ต่อไปเลยครับคุณเพชรครับรีบๆครับ
ตัวนี้ก็เป็นพี่น้องกันครับคั่วพริกเกลือแต่ว่ามาทีละอย่างดีกว่าสีเขียวก่อนตัวนี้เขาเรียกว่า
ครับ ครับ ถั่วแขกคั่วพริกเกลือ
ถูกต้องแล้วนะครับผม
ครับผม ส่วนอันนี้นะฮะเป็นเต้าหู้ทอดคั่วพริกเกลือนะฮะ
ครับผม
ดูแล้วน่ากินทั้งคู่นะครับอ่า
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นมาถึงเมนูหลักนะครับเป็น main dish ของพวกเราอยู่ด้านหน้านี้
ครับ ใช่ครับ
อันนี้น่าจะเป็นตามชื่อเขาเลย
ครับ
fried pork
ไฟพอก
fried pork นะครับผมก็คือข้าวหน้าหมูทอด
ครับ เฮ้ยโอ้ยน่ากินนะเนี่ย
อ่า
อืม
โอ้ยเอ้ยพี่ไมเคิล
ครับ
ด้านหน้านี้น่าสนใจ
ครับมี
อันนี้คือ
แก้วชาครับ
ฮะไม่ใช่แก้วอ่ะแก้วชาแต่ด้านในครับคุณผู้ชมครับ
มีแก้วชา ครับ ดูครับ
ซุปฟักมะนาวดองครับผมพิเศษเลยนะฮะร้านนี้ถ้ามาเนี่ยเติมไม่อั้นนะครับผมอันนี้ฟรีนะครับเติมไม่อั้นเลยนะฮะโอ้โห
อืม ครับ คือ refill โอ้
refill
ผมขอชิมก่อนแล้วกัน
โอ้โห
อืม
เป็นไง
โอ้โหดีมาก
ดีมากเลยนะโอเคงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทีละอย่างค่อยๆอันนี้อะไรฮะ
อืม อันนี้เกี๊ยมฉ่ายพระใหญ่ครับ
ครับผมยำเกี๊ยมฉ่าย
ยำเกี๊ยมฉ่ายน่ากินมากครับ
อ่า วิอันนี้ผมชอบมากเลยอะ
อุ้ยอันนี้ไข่ดองเกาะลันเตานะครับโอ้โหชื่อน่ากินนะครับเดี๋ยวจะไปอยู่ในท้องของผมนะฮะแน่นอน
ครับ ใช่ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันหน่อยดีกว่านะครับผมผมเบรกแตกไม่ไหวแล้ว
ได้ครับผม โอเคครับ
ผมเบรกแตกไม่ไหวแล้วโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ
นี่ครับของแรกเลยครับ
อืม
เฟรนช์ฟรายเต้าหู้ครับผม
อืม นี่จิ้มกับซอสมะขามด้วยนะ
ใช่ครับผมก็มีมีพริกมีข้าวคั่วมีอะไรเนาะ
อืม
นี่เรื่อยๆครับ
เบรกเบรกไม่อยู่จริงๆเลยเนี่ยมาคุณไมเคิลเกี๊ยวจีนแพรกวางตุ้งอ่า
ครับผมโอ้โหน่ากินมากครับ
เขามาเป็นแพรเลยนะ
ครับผม
นี่
ผมคิดว่าเขาน่าจะทำเองเนาะแล้วก็อร่อยมากๆนะครับผมมีความแตกต่างจากร้านอื่นๆ
อืม ครับผม โอเค
อุ้ยอันนี้อร่อยมากครับ
โอ้โหนี่คุณดูความหนาของกุ้ยช่ายเขา จุ่มเลยจุ่มซอส เน้นเน้น หืมโหมันดีมากเลยอะ
อืมอร่อยจริง
อร่อยจริงครับอันนี้ถ้าดูจากหน้าน่าจะรู้ว่ามันอร่อยมาก คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาร้านเนี้ยคนมี main dish ของเขาก็คือ fried pork ก็คือตรงหน้าเราเนี่ยแหละ
อืม
แต่สิ่งที่ควรจะเสริมเติมแต่งเข้าไปในจานอาหารเนี่ยก็คือพวก side dish อะ
ใช่
พวกเมนูอาหารข้างเคียงเนี่ยพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ชูรสชาติของอาหารแล้วก็มื้ออาหารของคุณในวันเนี้ยในมื้อเนี้ย
ครับ
ได้แบบสมบูรณ์แบบมาก
อร่อยทุกอันเลยนะเดี๋ยวผมกินหมดแน่นอนเดี๋ยวรอดูเลย
ใช่ รอดูนะครับผม
เฮ้ยผมผมผมเพิ่งสังเกตเห็นคุณเพชรคือข้าวนี่ไม่ใช่ข้าวขาวนะครับ
เอาเลยเหรอ ครับ อืม
นี่มีเป็นข้าวเหมือนมีผักมีอะไรด้วยคุณเพชร
อ่าใช่ถูกต้องแล้วครับผมที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนี่ก็คือข้าวที่เอาไปผัดนะครับกับไขมันไก่
โอ้โห
แล้วก็กานาฉายนั่นเอง
อุ้ยอ๋อนี่ไงอันนี้คือกะนาฉ่ายแน่เลยครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับคือ ตอนนี้ผมกำลังกินข้าวหน้าหมูทอด ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมาคุณเพชรเอาอันนี้จริงๆ
อืมคุณพูดเกินไป
อันนี้ผมผมพูดจริงผมผมพูดจริงแต่ถ้าผมทำเองนี่ไม่ได้อย่างนี้
คุณพูดเกินไปเนี่ย
อ่านะเนี่ยเริ่มอินเริ่มเข้าใจผมละนะมันบุบลับบุบลับ
คือหมูมันนุ่มมากเลยอะหมูนุ่มมากเลยอะ
นุ่ม นุ่ม
คือถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุนะครับผมหรือว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าทานแบบเคี้ยวหนักๆไม่ค่อยได้แต่อยากทานแบบว่าสูตรที่เป็นแบบฮ่องกงอ่ะคือทานได้เลยอ่ะคือคือดีมากนะครับผม
ครับ อืม อืม ดีมาก
อาหารทุกอย่างของที่ที่เราทานอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เมนูอื่นๆเนี่ยที่ร้านนี้นะมีอยู่ในเมนูนะครับเป็นเมนูที่ทางร้านเนี่ยทำเองหมดเลยนะฮะ
อ่า
ไม่มีวัตถุดิบแบบว่า
คือไม่มีซื้อสำเร็จรูปไม่มี
ไปซื้อไปซื้อข้างนอกอ่ะเออไม่มีสำเร็จรูปนะครับผม
คือทำเอง
ใช่โดยเฉพาะตรงนี้ครับผมนี่คือพริกเผาคือถ้าเกิดว่าไปทานร้านอาหารจีนอาหารฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีพริกเผาเสิร์ฟอยู่แล้ว
ครับ ครับใช่
ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีวิธีการของเขาหรือว่าเป็นสำเร็จรูปอะไรก็ว่าไป
อ่า ว่าไปครับ
แต่ที่นี่ทำเองนะครับผมสูตรของเขาเองนะครับดีมาก
เป็นสูตรของเขาเอง
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันต่อด้วยนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับโหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate นะครับเพราะว่าร้านถัดไปเนี่ยเรามีของรางวัลมาแจกด้วย
ว้าวโหลเลย
ช่วงหน้าไมเคิลและเพชรจะพาไปชิมอาหารวัฒนธรรมไหนต่อห้ามพลาดนะครับ
ร้านนี้ร้านอะไรครับคุณเพชร
ร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวมันไก่เบตงจางเจียหยีนั่นเองครับ
ที่คอยอยู่
ไก่บ้านเนี่ยเนื้อจะเหนียว อันเนี้ยเนื้อมันเด้ง และที่สำคัญหนังไก่เนี่ยเขาจะกรึบนี่คือเอกลักษณ์สำคัญของไก่เบตง
เตรียมหัว
วาระวาระเนี่ยครับแปลว่าเผาฟางมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ
จากความวุ่นวายสักวัน
ที่เนี่ยจะใช้ปลาเป็นปลาสดไม่ใช่ปลาแช่แข็งสดเลยเราสั่งจากตลาดปลาที่โตเกียวกับโอซาก้า
American style นะฮะผม
ครับผม
บาร์นี่เบอร์เกอร์จอยนะฮะ
กัดไปนะฮะเนื้อของเขาเนี่ยคือนุ่มมันลงตัวกับตัวชีสขนมปัง